สวัสดีครับ รถไฟไทย เช้าๆอัปเดตเพื่อนๆสักคลิปหนึ่งนะครับ หนึ่งห้าหนึ่งนะครับเสาเจ็ดสิบสองต้น ไล่ เทเสากันอยู่นะครับ ปริ้นก็ไล่มาแต่เบอร์เจ็ดสิบสองไล่มาถึงเบอร์ห้าสิบแล้วนะครับ หน้างานเราอยู่ตรงนี้ อัปเดตเช้าๆไปอัพ สี่พัน ชั่วโมงนะครับ จะลงเหล็กนะครับ เทฐานเสา หน้างานสบายนะครับวันนี้ครึ้มๆนะครับ ไล่ หล่อหัวปิ้น ไล่หล่อหัวเสากันมานะครับ ได้สี่สิบกว่าต้นแล้วนะครับก็เหลืออีกประมาณสักสามสิบ ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้าต้นนะครับที่เหลือยังไม่ได้เทฐานกันครับ แต่ฝั่งเบอร์เจ็ดสิบสองมาแล้วก็ วางคานมาแล้วนะครับ อัปเดตเช้าๆนะครับ รถไฟทางคู่เด่นชัยเชียงรายเชียงของนะครับ จะลงเหล็กนะครับ อาร์ บี หนึ่งห้าหนึ่งเสาเจ็ดสิบสองต้น นะครับได้ ยี่สิบกว่าต้นก็เร่งเทฐานเร่งลงเหล็ก ครับอัปเดตเช้าๆให้เพื่อนได้ชมสักคลิปหนึ่งนะครับ อัปเดตเช้าๆ ไปดัน สี่พัน ชั่วโมงครับเมื่อวานก็พาไปดู หนึ่งสี่เจ็ด แถวบ้านชนแดนรอยต่อ พะเยากับ ลำปาง เขตรอยต่อกัน ช่วงนั้นเขาเท เทพื้นแล้วนะครับ เทพื้นไล่เทพื้นกันแล้วครับเสร็จหมดแล้วตรง หนึ่งสี่เจ็ดก็เสาสี่สิบสองต้นนะครับ อันนี้เรามาเปิดเช้าๆนะครับเปิดคลิปที่ หนึ่งสี่เจ็ดอ่าหนึ่งห้าหนึ่งนะครับ ครับเดือนหน้าเราก็จะไล่ เช็คแต่ละ อาร์ บี ครับ ความคืบหน้า ครับหนึ่งห้าหนึ่งก็ยัง ยังเหลือเยอะนะครับ เหลือเยอะ ครับ เสาอีก ยี่สิบสามสิบ ต้นนะประมาณนี้นะครับ ยังไม่ได้ เทฐานกันเลยนะครับ เจ็ดสิบสอง ต้นปีนี้ไม่เสร็จแน่นอนนะครับ เราป่ามาเช็คนะครับ อัปเดต เราจะไป อำเภองาวต่อนะครับเพื่อนๆ ป่ามาแล้วนะครับ เราจะไปหนึ่งสี่เจ็ด อัปเดตเช้าสักคลิปครับเราได้สายและงานเยอะ
เอารูปไปดิ สี่หกสี่สี่หกสี่ เก้าเก้าหนึ่งสอง
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สี่หนึ่งแปดเจ็ด สี่ห้าแปดเจ็ด สี่ห้าเก้าห้า ลุงเดี๋ยวนะไกลกันเดี๋ยว
อ่านชิดๆเลยก็ได้อ่ะ
แปดเจ็ดหนึ่งหก สี่สามห้าห้า สามห้า
อ่าได้แล้ว
ตั้งภาษาไทยเลย
หนึ่งเมตรก็เสร็จแล้วนะครับเพื่อน หามาพอดีครับ เช้านะครับ
ห้าห้าเจ็ดสอง คนมาหลายคนเลยนะ ของตะโฮมมีเพียงสองหัว หาบ้านกี่โมงครับ
เราจะไป หนึ่งสี่สี่นะครับ อำเภองาวลำปาง เช้านี้ ที อาร์ บี หนึ่งห้าหนึ่ง ก็งานเดียวเนี่ยนะครับ
ผมต้องชิงก่อนอ่ะ ถ้าป๋ามีแปดโมงผมก็ต้องเจ็ดโมงครึ่งอ่ะ
อากาศสบายๆนะครับเช้าๆ ครับหนึ่ง อาร์ บี หนึ่งห้าหนึ่งนะครับที่ ไล่ รอหัวเสามานะครับ ไปก่อนนะครับเราจะไปเจอกันที่หนึ่ง สี่สี่งาวลำปาง ชุดดีมีเงินใช้สวัสดีครับ
ธนกิจบอกว่าไม่เอาอะไรสักอย่างยกเว้นเต็กไซรัปอย่างเดียว บอกมาเลย ไม่งั้นก็ต้องไปคุยกัน